ได้ความคืบหน้าแล้วคุณผู้ชมคะคดีของบอยกับน้องฟ้าน้องฟ้าเป็นหญิงสาวอายุ 20 ปีนะคะที่คุณยายเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังว่าหลานสาวถูกในบอยคนนี้ลักพาตัวออกไปจากบ้านเพื่อนตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมลักพาตัวหายไปจากชลบุรีและหลังจากนั้นก็ติดต่อน้องฟ้าไม่ได้เลยมีทักแชทเข้ามาทางแอปพลิเคชัน TikTok บอกให้โอนเงินไปให้แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่น้องฟ้ากลายเป็นบอยนะคะที่พยายามจะมาขอเงินจากทางบ้านของน้องฟ้าล่าสุด จับได้แล้วในบอยคนนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยานะคะข้อหาหน่วงเหนี่ยวกักขังข่มขืนบังคับจิตใจไปรวบตัวมาจากวัดในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะซึ่งนี่พอรวบตัวมาได้คุณผู้ชมบอยให้การในเบื้องต้นอย่างนี้เขาบอกว่าเขาเคยคบหากับน้องฟ้าแต่จากนั้นก็แยกกันอยู่ตัวบอยเนี่ยบอกว่าผมไปอยู่ที่จังหวัดเลยแต่ยังทักแชทไปง้อน้องฟ้าตลอดจนกระทั่งน้องฟ้าใจอ่อนยอมบอกเขาว่าพักอยู่กับเพื่อนที่พัทยาบอยบอกผมอะจากเลยอะไปหาฟ้าที่พัทยาอยากรู้ว่าฟ้าคุยกับผู้ชายคนอื่นอยู่ไหมเขาอ้างบอกว่าพอไปถึงพัทยาเจอว่าฟ้าคุยกับผู้ชายคนอื่นอยู่จริงก็เลยใช้ปืนที่เตรียมมาเนี่ยจ่อไม่ให้เพื่อนน้องฟ้าเข้ามาช่วยแล้วก็บังคับพาตัวน้องฟ้าขึ้นรถขับหลบหนีไปอยู่บ้านพ่อในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะตอนหลังเนี่ยก็เห็นข่าวนะคะว่าตำรวจเนี่ยติดตามจับกุมตัวเขาเขาบอกว่าเขาก็ตั้งใจจะเข้ามอบตัวแหละแต่ว่ามาโดนตำรวจตามรวบที่วัดซะก่อนนะคะยืนยันว่าตั้งแต่พาตัวน้องฟ้าไปไม่เคยทำร้ายร่างกายน้องฟ้าเลยอยากจะพาน้องฟ้ากลับไปดูลูกแค่นั้นเองทีนี้ตำรวจถามบอกว่าอ้าวแต่ก่อนหน้านี้ตัวเองอ่ะเคยใช้ปืนยิงขาน้องฟ้ามาก่อนไม่ใช่หรอเจ้าตัวบอกว่าอ๋อยิงจริงตอนนั้นยิงเพราะโมโหที่น้องฟ้าตั้งครรภ์แต่คิดจะไปทำแท้งเขาอ้างบอกเขาโมโหก็เลยเอาปืนยิงขาค่ะ
ยังอยู่เลยอยู่นะเพื่อให้เขาสบายใจว่าแบบ ก็คือก่อนหน้าที่ผมจะไป เอาตัวน้องข่มขู่น้องฟ้ามา ก็คือผมได้คุยกับน้องฟ้ามาตลอดอยู่แล้วในใช่ในคุยในแชททั้งโทรทั้งแชทนะครับผม แต่ก็คือติดใจคือง้อเขามาตลอดง้อด้วยคำพูดเลยแบบดีๆว่าเราจะปรับปรุงตัวเราจะไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่เขาก็แบบกลัวอยู่ที่จะไม่กลับมาครับพี่ผมรอแค่ให้น้องฟ้าออกมาจากบ้านที่เขาหลบอยู่ พอรู้จุดแล้วว่าน้องฟ้าอยู่ไหนอย่างเงี้ยครับก็แบบถามเขาว่าทำงานที่ไหนอะไรเงี้ยให้เขาตายใจอะไรเงี้ยให้เขาแบบ ว่าเราแบบยังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่จริงๆจนพอมาถึงวันที่เกิดเหตุครับพี่ ผมก็แบบ ใจร้อนแล้วเขาก็ไม่ตอบแชทผมด้วยไม่ตอบแชทแล้วเขาก็คุยกับผู้ชายคนอื่นด้วยใช่แล้วผมก็แบบ เกิดความน้อยใจก็เลยรีบไปไอ้ที่อยากจะไปรีบไปดูเนี่ยคือไปดูว่าเขาคุยกับใครพอไปเจอก็เห็นว่าเขาคุยกับผู้ชายอยู่
ตอนให้ปากคำเนี่ยบอยไม่ได้พูดถึงผู้หญิงอีกคนเลยนะคะก็คือแนนเมียที่อยู่กับเขามาก่อนที่เขาจะมาเจอน้องฟ้าซะอีกเนี่ยนะคะส่วนตัวน้องฟ้า ก็สามารถ ได้ ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วคุณผู้ชมตัวน้องฟ้าเนี่ยนะคะ อยู่กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วข้อมูลเพิ่มเติมก็คือน้องฟ้าเนี่ยก็คือมีลูกกับบอยนะคะอายุ3เดือนแล้วซึ่งแม่ของบอยเนี่ยเป็นคนดูแลเลี้ยงดูอยู่วันนี้แม่ยังอุ้ม ลูกอายุ3เดือนคนนี้มาเยี่ยมบอย ที่ถูกตำรวจคุมตัวเอาไว้ด้วยน้องฟ้าเนี่ย เมื่อได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะเจ้าตัวก็ให้ปากคำในเบื้องต้นอย่างนี้บอกว่าไอตอนที่อยู่ที่พัทยาเนี่ยที่บอยบอกว่าไปเห็นน้องฟ้าคุยกับผู้ชายคนอื่นจริงๆน้องฟ้าบอกว่าเธอสมัครใจไปกับนายบอยเองคือคุยตกลงกันเอาไว้แล้วว่าจะให้บอยเนี่ยมารับวันไหนแต่ขอเวลาก่อน ปรากฏว่าบอยเนี่ยมาก่อนเวลาแล้วก็เอาปืนมาจี้เธอบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายด้วยและที่บอยอ้างบอกว่าเห็นฟ้าคุยกับผู้ชายคนอื่นเธอยืนยันบอกไม่มีคนอื่นเลยทะเลาะกันนะคะแล้วบอยก็เลยบังคับพาตัวเธอไปแล้วก็เลยถามน้องฟ้าว่าเอ้าแล้วทีนี้น้องฟ้าที่บอกว่าคบหากับบอยมา3ปีเนี่ยรู้ไหมว่าบอยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อแนน น้องฟ้าบอกว่าตอนแรกไม่รู้ตอนที่รู้ก็คือหลงมาอยู่กินด้วยกันแล้วแต่ว่าอีกฝ่ายก็คือแนนน่ะก็ไม่ได้ไล่เธอออกจากบ้านก็เลยอยู่ด้วยกันค่ะ3คนผัวเมียแล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกว่า2คนเนี้ย ทะเลาะกันแล้วบอยก็คือตามไปหาน้องฟ้าที่พัทยาเอาปืนไปจี้พาตัวเธอไปใช่ไหมคะพอเป็นข่าวปุ๊บบอยไม่กล้ากลับบ้านแล้วบอกว่ากลัวตำรวจจะตั้งด่านระหว่างทางก็พาเธอไปเปิดห้องเช่านอนพอข่าวมันเริ่มใหญ่โตมากขึ้นทุกทีทีนี้แม้แต่ห้องเช่าก็ไม่กล้าไปอยู่ละถึงขั้นพาเธอไปหาที่นอนตามป่าแล้วน้องฟ้าบอกว่าเล่นมือถือต่อหน้าบอยไม่ได้ด้วยนะบอยยึดมือถือไปแล้วก็บังคับ ให้เธอถ่ายคลิปพูดบอกกับคนอื่นว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ให้บอกว่าอยู่กับใครเพราะว่าถ้าบอยโดนจับถูกลงโทษโทษมันจะได้น้อยลงหน่อยนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าตอนนี้บอยโดนจับเรียบร้อยแล้วแหละก็คงต้องถูกดำเนินคดีติดคุกแน่นอนถามน้องฟ้าว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อคือเธอก็มีลูกกับบอยด้วยอ่ะก็คือว่าจะรอบอยไหมน้องฟ้าบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าบอยติดคุกไม่รอบอยแล้วเธอจะกลับไปอยู่กับยายเพราะว่าอยู่กับบอยต่อไปก็มีแต่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะ